นี่น้ำค่อนข้างน้อยนะขนาดมาเที่ยวช่วงหน้าฝนน่าจะทิ้งช่วง คือถ้าใครมาปิกนิกแล้ว มีของกินอะไรเงี้ยน้องกวางเขาก็จะ ไปเยี่ยมเยือนเอง <laughs> ถึงที่เลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยฮะวันนี้เราก็ มาในอรรถรสที่เหมือนเดิมแปลกๆนิดนึง รถยนต์นะจ๊ะไม่ใช่ biker วันนี้เข็มขัด เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ เขาใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็สายละ <laughs> 10 โมง11 โมงแล้ว <laughs> ฮะ ก็ตอนนี้ก็ออกเดินทางก็ที่หน้าบ้านตัวเองครับผม โอ้โห จริงๆเราอยากจะไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นที่เขาใหญ่กันนะเพราะว่าเวลาเอามอเตอร์ไซค์ไปขี่แล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างอ่ะมันดีมากครับมันเย็นมันสบาย แล้วการขี่มอเตอร์ไซค์ feeling ที่เขาใหญ่ก็คือเปิดหมวกกันน็อกนะเปิดชิลหน้าแล้วก็ เสพ ธรรมชาติไปอ่ะเฮ้ยไม่เป็นอะไรที่ฟินมากบอกเลย แต่สาเหตุที่เราต้องขับรถยนต์กันไปอย่างหนึ่งเลยออกสาย แล้วหลักๆก็คือ มอไซค์เราขึ้นเขาใหญ่กันไม่ได้ <laughs> มันจะมีปัญหาเรื่องเสียงครับผมเสียงเราไม่ผ่าน ทั้งคู่เลย <laughs> เรื่องขี้เกียจเปลี่ยนท่อ <laughs> เอครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไป ยาวไป ก็เราก็จอดร้านค้า เส้นที่จะขึ้นเนี่ยฮะข้างหน้าก็จะมีร้านค้าอยู่เดี๋ยวประตูไหนปิดไม่แน่น
ตัวท้ายเดี๋ยวลงไป
เดี๋ยวงั้นแกลงไปดูขนมด้วยนะร้านค้าตรงนี้ แวะร้านค้าตรงนี้จะเป็นร้านของชำก่อนขึ้นเขาเยอะมาก ซึ่งถ้าใครมาแคมปิ้งก็จะแวะตรงนี้ก่อนครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเราก็แวะซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรเงี้ยเราไม่ได้มาแคมปิ้งนะ เรามาปิกนิก <laughs> ก็วันนี้จะ เที่ยวอยู่ในบริเวณอุทยานแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆบ่ายเย็นๆน่ะนะก็คงจะลงแล้วก็กลับแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องมา ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆฮะและที่สำคัญที่ต้องเตรียมไปก็คือถุงขยะครับ
เนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ต
อีกเท่าไหร่ 41 กิโลถึงเขาใหญ่ ครับเราก็กำลังจะเข้าสู่เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ ข้างหน้านี้ก็เป็นทางเข้าละ เท่าไหร่นะ
130
130โอเคบวกคนบวกรถ130
ไม่ถึง
เพื่อนๆ biker มาก็เยอะนะ แต่ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็ต้องมาตรวจวัดเสียงอยู่ตรงนี้ครับ
เครื่อง สมุ เปิด เขามอง
ขออนุญาตแกะผ้าก่อนนะมันพูดยากครับก็จะมี เมื่อกี้ที่เข้ามาใช่ไหม รวมคน รวมรถเรา2คนกับรถเก๋ง1คันก็130 บาท แล้วก็ สำหรับคนที่จะนำมอเตอร์ไซค์เข้ามานะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าแบบเมื่อกี้ให้ดูเมื่อกี้ก็คือว่าจะต้องมีจุด เขาเรียกอะไรนะ ตรวจวัดเสียงก่อน ไม่เกิน 95 เดซิเบล ถึงจะขึ้นได้จริงๆรถเดิมดีสุดท่อเดิมดีสุด ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกเหวนรกที่หมายแรก ซึ่ง มันจะเป็นทางเดินไม่ได้ลำบากหรอกครับ ทางเดินค่อนข้างจะดีอยู่ แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่ค่อยเดิน <laughs> ก็จะเหนื่อยนิดนึง เพราะทางมันจะประมาณ1กิโลครับผม อย่างนี้ไป แต่คุณก็จะได้ดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ตลอดเส้นทางในการเดินเนาะโอเค จอดรถนี่ก่อน จากนี้ไปเราก็ต้องเดินเท้าจากทางเข้าเมื่อกี้นะ ไประยะทางก็1กิโล ถ้ามันเป็น1กิโลแบบเรียบๆมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย <laughs> แต่นี่เราจะมีเดินขึ้นเดินลงเนินอยู่ตลอดเวลาฮะ คือน้ำค่อนข้างน้อยนะขนาดมาเที่ยวช่วงหน้าฝนฝนน่าจะทิ้งช่วงฮะ เพราะจากพื้นดินความชื้นอะไรอ่ะมันไม่เยอะไงแล้วก็ ปกติถ้าเราเดินอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงน้ำข้างหูตลอดเลยสู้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  อันนี้คือเงียบมาก <laughs> เมื่อกี้เป็นจุดเฝ้าระวังช้างนะครับผม ก็ ตอนแรกอ่ะเขาจะมีเสาแค่เนี้ยเสาที่เขาก่ออยู่คือตรงนั้นอ่ะไม่ให้ช้างป่ามันเดินมาทางนี้เพราะว่ามันมีข่าวที่มาตกน้ำตกอ่ะตาย นานแล้วนะแต่ล่าสุดมันก็มาอีกฝูงหนึ่งตกน้ำตกตายเหมือนเดิมอ่ะ คือน่าสงสารมากแล้วตอนนี้เขาก็ได้ทำ ที่กั้นไว้ใหม่ละ ล่าสุดอ่ะข่าวก็มีช้างที่มาตกตายที่น้ำตกเหวนรกนี้อีกแล้วใช่ไหม เขาก็เลยได้พยายามขยายจุดที่ว่าเป็นจุดกั้นน่ะไม่ให้ช้างเดินลงมาตรงที่น้ำตกทางนี้ฮะ ก็ จะเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ เป็นแท่ง ขาวๆน่ะ ฮะตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วจริงๆน้ำตกมันอยู่แค่ตรงเนี้ย เรามองไม่เห็นหรอกป่ามันปิดหมด เสียงมาแล้ว แต่เราต้องเดินลงไปข้างล่างเพื่อจะไปดูน้ำตกตรงนี้ครับผม ดูอะไรเสร็จแล้วเราก็จะกลับแล้วกลับทางเดิมแหละ1 กิโลก็เป็น2 กิโล มา1 กิโลก็กลับ2ก็กลับอีกกิโลหนึ่งก็เป็น2 กิโลพอดีฮะ <laughs> คนก็เริ่มเยอะละ ฮะหลังจากที่ออกมาจากน้ำตกเหวนรกก็ใช้เวลาอยู่นานอยู่ <laughs> มันไม่เหมือนขาไปอ่ะ เดินเหนื่อยอ่ะโห ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเป้าหมายต่อไปฮะ ไม่รู้ว่าจะเที่ยวได้นานหรือเปล่านะ เพราะว่าเรามาก็สายแล้ว เดี๋ยวเราไปจุดกลางเต็นท์ลำตะคองดูก่อนดีกว่า ไปดูว่า ไปหากาแฟกินสักแก้ว <laughs> แค่นั้นแหละ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ คือใครจะเที่ยวก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง อย่างเราลงจากรถเราก็ใส่แมสตลอดนะ แล้วก็ ล้างมือยังวันนี้
หลายรอบแล้วนี่ไง
<laughs> ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์กันตลอดเวลา ก็ต้องอย่างนี้ฮะ ดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วย ไปเที่ยวไหน ตอนแรกอะท้องฟ้ามันดูมืดๆครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะ แต่ตอนเนี้ยแดดมันออกอีกแล้วอะ
เปลี่ยน
เปรี้ยงเลย เอ้ยเหนื่อย แต่ก็เห็น พวกไบเกอร์มาหลายกลุ่มนะ เขาก็มากันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งอิจฉามากครับ <laughs> อยากจะเอารถออกมาขี่เล่นเหมือนกัน
แทนชิมกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
ตรงไหนวะ ใกล้ถึงยัง
แทนชิมกาแฟ และใจแบบนี้
คือมันใกล้จะ4 โมงแล้วเนาะ เราตอนแรกเราว่าจะขึ้นผา เดียวดายขึ้นภูเขียวอะไรเงี้ยเรา มันใกล้จะ4 โมงก็เดี๋ยว เราจะลงมาเตะๆไม่ทันก็เลยไม่ขึ้นแล้วกัน ไว้รอบหน้าค่อยมาขึ้นแล้วกัน อย่างว่ารอบนี้ก็ออกบ้านสายด้วยก็ประมาณเท่าไหร่
ไม่สายเที่ยง
เที่ยง
เกือบเที่ยง
<laughs> ออกบ้านก็เกือบเที่ยงแล้วอะไรมาถึงนี่ก็โอ้โหกว่าจะกินข้าวกว่าจะอะไรกันเสร็จ โอเคฮะก็1 วันที่เขาใหญ่ตามมีตามเกิดนะ แต่ก็มาเจอธรรมชาติ มาเสพธรรมชาตินะฮะ ก็โอเคอยู่ เสพจนหน้ามืดอ่ะ เมื่อกี้เดินกลับมาจากน้ำตกเหวนรก นี่แม่บ้านหน้ามืดไปเลยอ่ะ แบบ ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆไอ้นี่อีกทีนึง
พักผ่อน
นะตอนนี้ก็มาถึงอะไรนะ จุดกางเต็นท์ลำตะคองฮะก็คือ ตรงนี้ก็จะมีพวกพี่ๆ biker อยู่เยอะ มาขี่รถเล่นวันเดียวแล้วก็กลับ ช่วงนี้เขาไม่ให้กางเต็นท์ก็จะเป็นคนที่เข้ามาเที่ยวแล้วก็ปิกนิกมากกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะที่เห็นก็มาปิกนิกมา สู่ธรรมชาติเหมือนเราก็มาปิกนิกแล้วเราก็กลับบ้าน เราไปเสียเวลาอยู่ น้ำตกเหวนรกนานเกินไป <laughs> เป็นส่วนใหญ่ฮะก็คือที่ทำการเขายังไม่เปิดให้กางเต็นท์นะ แต่ก็ สามารถเข้ามาพักผ่อนเข้ามานั่งเล่นนอนเล่นได้1 วันแล้วก็กลับครับผมก็อารมณ์ให้ อารมณ์ประมาณนี้แหละ ก็จะมีกวางก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมฮะก็คือถ้าใครมาปิกนิกแล้ว มีของกินอะไรเงี้ยน้องกวางเขาก็จะ ไปเยี่ยมเยือนเอง <laughs> ถึงที่เลย <laughs> ก็เดี๋ยวเรานั่งปิกนิกอยู่ที่ลำตะคองเนี่ยแป๊บหนึ่ง สัก4 โมงแดดร่ม4 โมงนิดๆแดดร่มๆหน่อยเดี๋ยวเราจะไปตรงอ่างเก็บน้ำตรงนั้นก็จะมีคนนั่งอยู่เยอะแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอย่างเงี้ยเยอะ ครับผม จริงๆอ่ะที่เที่ยวมันเยอะนะแต่เวลาเราน้อยอ่ะส่วนใหญ่มันต้องเดินเยอะเลย <laughs> ก็ นะเอาที่เราสะดวกแล้วกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดไฮไลท์สุดท้ายของเรานะเพราะว่ามันเริ่มเย็นมากแล้วตอนนี้ก็ 4:41 น.แล้วครับ เดี๋ยวก็อยู่สัก5 โมงกว่า เราก็จะลงแล้วเดี๋ยวมันจะมืด คือจุดเนี้ยจะมีคนมาถ่ายรูปเยอะใช่ไหม แล้วก็ บางทีเขาก็จะมาถ่ายพรีวิดดิ้งคือเขาถ่ายยันมืดอ่ะ ยันแบบว่า6 โมงเย็นอย่างเงี้ยถึงเลิกถ่ายกันอ่ะ จะเป็นที่ยอดนิยมมากครับผมตรงนี้ในการ มาเช็คอินมาถ่ายรูป ก็สายคอนเทนต์สายถ่ายรูป สาย IG ก็คงจะชอบตรงนี้เนาะ จากนี้ไปก็ประมาณ 500 เมตรครับผมก็จะถึงตัว ที่ทำการอุทยานเนาะ แต่เราจะไม่ลงไปทางนู้นหรอกเดี๋ยวเราก็จะกลับละเนี่ยเขามีข้อห้ามนะฮะเนี่ย ห้ามให้อาหารสัตว์ แล้วก็ อันนี้สำคัญห้ามบินโดรน หมดสิทธิ์นะครับนักบินโอเค โอเคก็หลังจากตรงนี้ไปแล้วเราก็คงจะต้องกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว ก็ยังไงก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยโอเค ไปแล้วไปยัง